นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ชีวิตของคนจนกับคนรวยเนี่ย มันช่างผิดกันราวฟ้ากับดินเชียวครับ บ้านกำนันผ่อนนะร่ำรวยมีอำนาจใครๆก็เกรงใจ ส่วนบ้านนายทัพนางแปรนั้นสุดแสนจะยากจน ปลูกบ้านอยู่ไม่ห่างจากบ้านกำนันหรอก จะเรียกว่าบ้านมันก็ไม่ใช่หลังคามุงด้วยผ้ายาง ข้างฝาก็ถุงปุ๋ยเศษกระดาษลัง มีที่นอนเป็นแคร่ซึ่งทำด้วยไม้ไผ่ หม้อข้าวเตาไฟก็กองอยู่กับดินทรัพย์สินมีค่าอะไรก็ไม่มีสักอย่าง นายทัพแกมีอาชีพหาปลาขาย มีเรืออีแปะลำเล็กๆคู่ชีพ มีเบ็ดมีตาข่าย มีแหมีลอบนั่นแหละคือสมบัติที่มีค่าที่สุดของสองผัวเมีย แกอยู่กันมานานหลายปีแต่ไม่มีลูก ส่วนกำนันผ่อนนั้นมีลูกชายเพียงคนเดียว แต่นิสัยก็ไม่เอาไหน วางอำนาจไปทั่วหนังสือก็เรียนแค่อ่านออกเขียนได้ เที่ยวตะลอนตะลอนไปวันๆอ่าลูกชายคนนี้ชื่อนายโอ แต่จะยังไงก็แล้วแต่กำนันกับเมียก็รักลูกมากเหลือเกินไม่เคยขัดใจ กำนันกินข้าวเย็นเสร็จ ถ้ามีของเหลือก็จะตะโกนเรียกนายทัพมาเอาไปกิน ส่วนมากก็จะมีแต่ผักกับน้ำแกงส่วนเนื้อปลาหรือว่าเนื้อหมูเนื้อไก่นี่ไม่มีเหลือแล้ว นางแปรก็จะบอกว่าจะไม่เอาก็เกรงใจนายทัพก็บอกว่ายังดีที่เขามีน้ำใจให้ บางอย่างกินไม่ได้ก็แอบเททิ้งบางวันขนมหม้อแกงที่กำนันและเมีย ให้ทานกับนายทัพ ก็ตักกินกันเละเทะเหลือก็เรียกให้นายทัพเอาไปกิน คนที่ยากไร้ก็จำใจมารับบางครั้งก็กินไม่ลง ส่วนกำนันก็คิดว่าคนจนๆมันจะกินเศษกินเดนยังไงก็ได้ ก็มักจะคุยให้ชาวบ้านฟังว่าครอบครัวนายทัพเนี่ยรอดมาได้ก็เพราะ กับข้าวแล้วก็ขนมที่แกมอบให้ แต่ความเป็นจริงที่บ้านนายทัพนี่มักจะแกงส้มทอดปลาที่หามาได้สดๆบางวันก็ย่าง บ่อยครั้งที่นายทัพจะนำปลาย่างปลาเค็มเอาไปให้กำนัน ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆผักสดสายบัว นายทัพก็นำไปให้อย่างดีเออขอบใจนะ เดี๋ยวเย็นนี้บ้านข้าแกงไก่เองมาเอานะ ตกเย็น เมียกำนันก็แกงเขียวหวานไก่กินกับปลาเค็มแดดเดียวทอดของนายทัพ กินเสร็จก็เรียกนายทัพให้มาเอาน้ำแกงที่กินเหลือก็มีแต่มะเขือกับน้ำแกงเท่านั้นแหละ นางแปรก็บอกว่าจะเรียกให้ทำไมก็ไม่รู้เนื้อหนังก็ไม่มี เอาไปเททิ้งเถอะพี่ ฉันละเบื่อจริงๆเรามีแต่ของดีๆไปให้แต่ดูสิแกเอาแต่เศษอาหารมาให้เรา กับข้าวของเราเองเนี่ยยังน่ากินกว่าตั้งเยอะ ถึงนานๆจะได้กินหมูกินไก่แต่เราก็ไม่เคยอดทำทานให้เราแบบนี้ตายไปก็จะได้กินแบบนี้แหละวัดวาก็ไม่เคยไปนางแปลว่าอย่างนั้น เออน่ะช่างมันเถอะ เราอย่าไปขัดใจ แกให้เราเราก็รับไว้ไอ้ให้นะไม่เท่าไรหรอกแต่ไอ้ที่ไปคุยกับชาวบ้านนะสิ ใครๆก็บอกว่าเราน่ะโชคดีที่กำนันเลี้ยงดู มีแต่เรามากกว่าที่เลี้ยงดูกำนันเออไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นผักเป็นมะม่วงเป็นกล้วยเราก็ให้เป็นประจำ พอเห็นกล้วยออกเครือมะม่วงเริ่มลูกใหญ่ก็มายืนมองเราก็ต้องแบ่งให้ทีนึงเป็นตะกร้า บ้านแกที่ทางก็เยอะดันไม่ปลูกไว้กินบ้างเลย เออนาก็ให้เขาเช่า ข้าวเปลือกข้าวสารก็ได้มาฟรีๆ ไหนจะมะพร้าวที่ชาวบ้านสวนฝั่งโน้นก็มาให้ฟรีอีก แกแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรมากมายเลยนะ นางแปลว่าอย่างเอื่อมระอาทีเดียว วันหนึ่งปรากฏว่านายทัพนี่เอาปลาไปขายส่งที่ตลาด ไปเจอเจ้าโอลูกกำนันกินเหล้ากับเพื่อนๆเจ้าโอเมาไม่ได้กลับบ้านทั้งคืน กินกับลูกชายเจ้าของร้านเหล้านี่แหละกับเพื่อนอีกสองคน เจ้าโอเห็นนายทัพไปส่งปลาก็ร้องเรียก ลุงลุงทัพมาที่หน่อยสิ เออมีอะไรหรือครับ ขอยืมเงินหน่อยสิ เดี๋ยวเย็นนี้จะคืนให้ มีเท่าไหร่เอาไม่หมดเงินฉันหมดขี้เกียจกลับไปขอแม่ตอนนี้ นายทัพก็ส่งเงินทั้งหมดที่ขายปลาได้วันนั้นให้เจ้าโอไป กลับมาบ้านก็ถูกนางแปรต่อว่าว่าทำไมให้ไปจนหมดไม่รู้จะเก็บไว้บ้าง นายทัพก็บอกว่าจะเก็บได้ยังไงยังไม่ทันจะเอาเงินใส่กระเป๋ายังกำอยู่ในมือเลย ก็ต้องให้ไปหมด แต่เดี๋ยวเย็นมันก็คงคืนให้แหละเงินกำนันแกมีเยอะแยะไป ตกเย็นนายทัพก็เฝ้ามองว่าเจ้าโอนี่มันจะมาตอนไหน ก็ไม่มีวี่แวว จนสายอีกวันหนึ่งเห็นเจ้าโออยู่บ้านนายทัพก็เข้าไปหา ถามเอาเงินที่เจ้าโอยืมไปเพราะนายทัพจะเอาเงินไปซื้อแหใหม่ เจ้าโอโวยวายว่าเงินอะไรอ่ะ ใครไปยืมลุงตอนไหน ปรากฏว่ากำนันกับเมียเดินออกมาดู เงินอะไรของเอ็งไอ้ทัพเอ่อ เงินที่โอเขายืมผมเมื่อวานที่ตลาดนะครับ ผมจะเอาไปซื้อแหใหม่ ผมไม่ได้ยืมนะพ่อ ลุงทัพนะมาขี้ตู่เอาเงินนะเนี่ยเจ้าโอหายเมาแล้วลืม กำนันก็บอกว่า มึงละเมอไปหรือเปล่าไอ้ทัพ ลูกกูนะมีเงินใช้ตลอดไม่เคยยืมใคร กลับบ้านไปอย่ามาแกล้งบ้าเดี๋ยวก็เตะคว่ำนะกำนันว่าอย่างนั้น นายทัพก็เลยเดินกลับมาด้วยความผิดหวังแล้วก็โมโหแต่ก็ไม่อยากจะต่อปากต่อคำนางแปรเนี่ยถึงกระด่าเจ้าโอ นายทัพอึดอัดใจที่ต้องอยู่บ้านใกล้ๆกับกำนัน ที่ดินงานกว่าๆที่นายทัพกับนางแปรมีอยู่นี่ปลูกพืชผักไว้สารพัด เครื่องแกงมีครบ บ้านกำนันจะต้มยำทำแกงผัดผักบุ้งผักคะน้าถั่วฝักยาวพริกขี้หนู ก็จะมาเก็บเอาโดยที่นายทัพกับนางแปรไม่ต้องเอ่ยปากให้ ที่หมู่บ้านนี้ยังมีบ้านของป้าแดงที่มีฐานะดีออกเงินกู้อีกราย ที่อยู่บ้านไม่ห่างจากบ้านนายทัพเท่าไหร่ แต่ครอบครัวแกไม่เคยมายุ่งกับนายทัพ ป้าแดงแกมีลูกหลายคนทั้งผู้หญิงผู้ชาย เมื่อนางแปรเบื่อหน่ายครอบครัวกำนันก็เลยไปบอกขายที่อันน้อยนิดเนี่ยให้กับป้าแดง เพื่อที่จะไปเช่าแผงที่ตลาดขายผักขายปลา จะหาบ้านเช่าถูกๆอยู่แล้วค่อยๆสร้างฐานะ แล้วค่อยหาซื้อที่ปลูกบ้านใหม่ ป้าแดงแกก็เดินมาดูที่ของนายทัพที่เชื่อมต่อกับที่ของตัวเองเห็นพืชผักมากมายปลูกเต็มไปหมดก็ชอบใจ ตกลงซื้อที่ของนายทัพในราคาสมน้ำสมเนื้อไม่เอารัดเอาเปรียบ นายทัพก็รื้อบ้านทิ้งเอาแต่ของที่จำเป็น กำนันกับเมียก็เดินมาดู ป้าแดงกับลูกก็เดินมาดูด้วย กำนันก็ถามว่า มึงจะไปไหนวะไอ้ทัพ ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยเชียวนะ เออผมผมจะไปอยู่ขายของที่ตลาดครับ โอ้นี่มึงมีปัญญาหาที่ตลาดอยู่เลยแล้ววะฮะ งั้นพวกพืชผักมะม่วงกล้วยนี่ข้ายึดนะเว้ยเดี๋ยวข้ามารดน้ำเอง นายทัพกับนางแปรก็เงียบ ป้าแดงก็ถามว่า กำนันจะยึดไว้เก็บกินเหรอก็เออสิวะ ไอ้ทัพกับเมียมันก็ได้แกงได้กับข้าวขนมที่ข้าให้แทบทุกวัน มันย้ายไปต้นไม้ต้นไร่มันก็ไม่มีใครดูข้าก็ต้องดู ป้าแดงก็บอกว่า กำนันไม่ต้องมายุ่งกับข้าวของไอ้ทัพมันหรอก ฉันจะเอาเอ็งจะมาเอาได้ไงนี่ข้าเป็นกำนันนะข้ามีสิทธิ์ แกจะมาเอาได้ยังไงนางแดง ทำไมจะเอาไม่ได้ ฉันซื้อที่มันแล้ว มันเป็นที่ดินของฉันกำนันอย่ามาวุ่นวายเลย เดี๋ยววันอาทิตย์นี่ฉันจะให้คนเอาลวดหนามมากั้น กำนันหน้าหงายพาเมียเดินกลับบ้าน นายทัพได้แผงขายผักก็เลิกทำบาปหาปลา คิดว่าขายผักก็คงจะพอกิน วันหนึ่งเจ้าโอเมามาเห็นนายทัพขายผักอยู่กับนางแปรก็เดินปรีเข้ามา ลุงทัพ ยืมเงินหน่อยสิมีเท่าไหร่เอามาให้หมดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาคืนนะ นางแปรก็บอกว่าให้ไม่ได้หรอก ครั้งที่แล้วให้ไปก็ไม่คืนหายเมาก็ทำลืมฉันไม่ให้อะ เอ้ยนี่พวกลุงกับเมียไม่เกรงใจพ่อกำนันแล้วเหรอถึงพูดแบบเนี้ย ข้าวแดงแกงร้อนที่ให้กินนี่ไม่ได้มีความสำนึกบ้างเหรอ แกงที่พ่อเองให้มาเนี่ย เองก็รู้ว่ามีแต่น้ำแกงใครจะกิน แล้วตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่นอกเขตการปกครองของกำนันแล้วจะต้องให้เกรงใจอะไรอีก อยู่ใกล้กันก็เอารัดเอาเปรียบตลอดเอาของดีๆไปกินแล้วก็มาเรียกให้น้ำแกงให้เศษขนม ใครกันแน่ที่มีบุญคุณนางแปรตอบโต้อย่างหมดความเกรงใจ เจ้าโอนี่รวบผักไปกำใหญ่ฟาดลงกับพื้น พวกพ่อค้าแม่ค้าก็รีบมาจับตัวไว้ พ่อค้าหมูบางคนถือมีดปังตอมาเฮ้ยมันจะมากไปแล้วนะ มึงถือว่าเป็นลูกกำนันแล้วจะมารังแกคนอื่นหรือไง มึงอยากจะติดคุกใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเล่นเอาให้พ่อมึงออกจากกำนันเลย มึงไปเลยมาทางไหนไปทางนั้นไม่งั้นกูฟันหัวแบะแน่ไอ้เด็กเปรต นับแต่นั้นเจ้าโอก็ไม่กล้ามาวุ่นวาย มีแต่เมียกำนันเท่านั้นที่ไม่มีเครื่องแกงไม่มีผักฟรีกินก็ต้องมาซื้อที่ตลาด ปลาก็ไม่มีใครให้ฟรี มาซื้อผักที่ร้านนายทัพก็ต่อแล้วต่ออีก นางแปรรำคาญก็เอาผักที่คัดออกยกให้ไปก็มีที่พอจะกินได้บ้างทิ้งบ้าง เมียกำนันก็เอา แล้วก็บอกแหมไม่เอาของดีๆให้บ้างเลยนะ ตอนนี้ของดีๆฉันก็มีไว้ขาย ไอ้ที่ขายไม่ได้ก็มีไว้ให้ก็เหมือนกับที่บ้านกำนันให้ฉันนั่นแหละ เหลือแต่น้ำแกงมาให้ก็กินไม่ได้ เหมือนกับปลาผัวฉันก็เลิกหาคงไม่มีอะไรให้หรอกจ้ะถ้าจะเอาฟรีก็มีแต่ผักที่มันใกล้จะเน่าเท่านั้นแหละที่ให้ได้ แต่ถ้าจ่ายเงินก็จะได้ของดีไป นางแปลว่าอย่างนั้น นี่แหละครับคนเราทำอย่างไรมันก็ได้อย่างนั้นล่ะทำทานด้วยเศษอาหารที่ไม่มีเนื้อมีหนังขนมก็เละเทะ มันก็สุดท้ายก็ต้องได้ผักเน่าๆไปเลือกกินเอา มีเรื่องเก่าๆอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่ตาถ้วยคนเก่าคนแก่เล่าให้คุณชิดฟัง อาชีพของตาถ้วยคือทำขนมถ้วยสมชื่อ ทำแล้วก็หาบขายทีแรกก็ขายกับเมียช่วยกันผลัด ช่วยกันหาบคอน แต่ขายไปขายมาเมียแกเยม้วนป่วยตายเหลือแกคนเดียว แกไม่มีลูกสักคนน่าสงสารอยู่ตัวคนเดียว ในยามแก่ชราค้าขายไม่ไหวแกก็อาศัยข้าววัด คุณชิดเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงตา หลวงตาสงสารแกก็ใช้ให้คุณชิดเอากับข้าวไปให้แกอยู่บ่อยๆขณะนั้นแกอายุแปดสิบแล้ว เรื่องที่แกเล่านี่ไม่ใช่เรื่องของแกแต่เป็นเรื่องของคนที่ชื่อตาขาว ตาถ้วยนะแกคนยากจนข้นแค้นขณะที่แกยากจนแต่ว่าตาขาวเนี่ยเป็นคนมี กินมีเงินมีทอง ในตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยตาถ้วยตอนนั้นยังเด็กอยู่มากส่วนตาขาวก็อายุมากแล้ว ตาขาวเป็นคนฐานะดีแต่ขี้เหนียวขี้หวง จนชาวบ้านเขาซุบซิบนินทากันไปทั่ว มะม่วงมันหล่นตาถ้วยแอบไปเก็บไม่ได้เลยถ้าตาขาวเห็นเข้าเป็นได้เรื่อง แกจะเอาก้อนดินขว้างแกขว้างเอาจริงๆด้วยไม่ใช่ขว้างอย่างล้อเล่นแกเป็นคนที่ไม่ล้อเล่นกับใครมีแต่เอาจริงเอาจัง ตาถ้วยวัยเด็กนะมักจะโดนก้อนดินเข้าที่หัวไม่อย่างนั้นก็โดนกลางหลังบ่อยๆมันเป็นเรื่องของความหิวโหยอดอยากมันหิวมันอยากกินมันก็ต้องแอบไปเก็บ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันมุดรั้วเข้าไป แล้วก็มักจะต้องเผ่นออกมาพร้อมกับมีก้อนดินไล่หลังมาติดๆจนทำให้เด็กสมัยนั้นเรียกตาขาวว่าตาขาวขี้หวง ต้องถือว่าเป็นสมญานามที่เด็กๆตั้งให้ได้อย่างเหมาะเจาะทีเดียว เอาไว้เรียกแกลับหลัง ก็ไม่เคยมีใครไปเรียกแกต่อหน้าหรอกถ้าเรียกก็มีหวังโดนหนัก แกเป็นคนที่ประหลาดประหลาดอย่างนั้น อย่างแกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไว้ แกไม่เคยเอาข้าวเปลือกหรือว่าอะไรต่างๆนานาให้พวกมันกินหรอกแกให้พวกมันหากินกันเอาเอง มันก็หากินกันไปตามประสา พวกมันก็เที่ยวก้มหน้าก้มตาเขี่ยเขี่ยคุยคุยจิกจิกกินกินกันไปอิ่มบ้างอดบ้าง ส่วนตัวแกที่แทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรกับพวกมันก็คอยจ้องจะเก็บตะไคร่ของพวกมันไปต้มไปทอดกิน แกเอาแต่จะกินไข่ของพวกมันพอมันไม่ไข่แกก็บ่นด่าหัวเสียหงุดหงิด เรียกว่าด่าเป็ดด่าไก่อย่างสาเสียเทเสียก็ว่าได้ บางวันมีขอทานมาร้องเพลงแลกข้าวสารข้าวเปลือกเขาเรียกพวกวณิพก จะส่งเสียงเจ้ยแจ้วร้องเพลงพวกเขาจะมีโทนหรือว่ากลองใบเล็กๆมาตีมีฉิ่งฉาบอะไรพวกนั้นมาด้วย พวกเขามักจะมากันคนสองคนพากันเข้าไปในบ้านแกไปนั่งยองๆอยู่ที่หน้าบันไดบ้านของแกเพราะว่าบ้านแกไม่เลี้ยงหมา ร้องเพลงขอกันคอหอยโป่งร้องให้ขาดใจตายคนอย่างตาขาวก็ไม่สนใจ ร้องอยู่นานไม่ยอมไปพอแกเกิดความรำคาญขึ้นมาแกก็จะตักน้ำมาขันใหญ่ ย่องย่องแอบแอบเอาน้ำนะสาดโครมใส่พวกวณิพกพวกเขาต้องพากันวกยกวงแผ่นหนีกันไป ตาขาวคนที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา แกมีลูกสาวคนเดียวคนเดียวเท่านั้นลูกชายก็ไม่มี ก็เรียกได้ว่าถ้าใครได้เป็นลูกเขยบ้านนี้จะต้องพลอยมีเงินมีทองมีฐานะดีไปด้วยอย่างแน่นอน แต่ไม่มีผู้ชายคนไหนกล้าส่งเถ้าแก่มาสู่ขอลูกสาวของแก แม้แต่คนที่จะไปชอบหรือทำทีว่าจะไปเกี่ยวพาราสีก็ไม่มีอีกเหมือนกัน ลูกสาวคนเดียวของตาขาวนะรูปร่างหน้าตาไม่ค่อยจะดีออกจากขี้ริ้วขี้เรอยู่สักหน่อย ส่วนเมียแกนะหน้าตาดีผิวขาวสวยทีเดียว แต่ตัวของตาขาวเองเป็นคนผอมๆดำๆตัวเล็กๆแกตัวดำแต่กลับชื่อขาวเข้าใจว่าพ่อแม่คงจะตั้งชื่อให้ตรงข้ามกับรูปลักษณ์ของแกแหละ เขาว่าแกมีเชื้อจีนอยู่ด้วยปู่ย่าตาทวดของแกมีเชื้อจีน หน้าตาลูกสาวเนี่ยเหมือนตาขาวเปียบเลยถอดแบบพิมพ์เดียวกันออกมาเลยก็ว่าได้ แถมนิสัยใจคอก็ยังเอาของพ่อมาด้วย แม่นะเป็นคนใจดีใจเย็นลูกสาวกลับไม่ได้ตรงนั้นมาเลยดันไปเอานิสัยไม่ค่อยจะดีของพ่อมาไว้ในตัว ตาถ้วยแกบอกว่าเรื่องอย่างนี้มันว่ากันไม่ได้ มันก็แล้วแต่เวรแต่กรรม ที่คนเราจะได้จากพ่อหรือจากแม่หรือได้จากพ่อบ้างแม่บ้างมันก็แล้วแต่จะลิขิตกันมาตามเวรตามกรรม ชาวบ้านเขาว่ากันว่าที่ไม่มีใครมาชอบหรือมาสู่ขอลูกสาวตาขาว มันเป็นเพราะว่าเขากลัวกิตติศัพท์ความเป็นคนขี้เหนียวขี้ตืดอันออกจากประหลาดล้ำของแก รวมไปถึงนิสัยส่วนตัวของลูกสาวแกด้วยที่ไม่ว่าใครก็รู้ว่าเป็นคนยังไงถอดแบบตาขาวมามากแค่ไหน คนในหมู่บ้านไม่มีใครกล้า แต่กลับมีคนนอกหมู่บ้านกล้ามาทาบทามส่งคนมาพูดคุย ตาขาวไล่ไปไม่ให้กลับมาอีกแกไม่ชอบ แกไม่อยากให้ลูกสาวแต่งงานกับใครหน้าไหนทั้งนั้น ไม่ว่าจะรวยหรือจนก็ตาม แกอยากให้ลูกสาวยังคงเป็นลูกสาวของแกอยู่ที่บ้านของแกแหละ เขาว่าแกไล่ไปตั้งแต่คนนั้นยังไม่ทันจะอ้าปากพูดอะไรเลย แต่จริงๆแล้วคนมาทาบทามได้พูดไปหลายคำจนตาขาวพอจะรู้จุดประสงค์ว่าเขามาทำไมกัน ตาขาวแกทำไม่ดีเอาไว้หลายเรื่องด้วยกันแต่เรื่องที่ตาถ้วยบอกว่าแกจะต้องเล่าให้ได้ก็คือเรื่องที่ตาขาวใช้ควายของแก นวดข้าว สมัยก่อนโน้นเขาไม่มีรถเกี่ยวข้าวรูดข้าวกันเหมือนสมัยนี้ ต้องใช้คนเกี่ยวเกี่ยวเป็นมัดมัดเป็นพ่อนพ่อนแล้วก็เอาเข้าลานนวดข้าว ลานนวดข้าวก็มักจะอยู่ในบริเวณบ้านหรือว่าข้างบ้านเป็นลานดินกว้างๆยาลานด้วยขี้ควาย ตาขาวด้วยความที่แกไม่อยากให้ควายของแกกินข้าวที่พวกมันนวดอยู่แกถึงก็เอาตะกร้าใบพอเหมาะเหมาะมา ผูกครอบปากควายเอาไว้ทำเป็นตะกร้อ ไม่ให้พวกมันใช้ปากใช้ฟันของพวกมันคว้าเอารวงข้าวเข้าปากของมันได้ แกกลัวจะสิ้นเปลือง คนอื่นๆในหมู่บ้านตาถ้วยก็ไม่เห็นว่าบ้านไหนเขาทำกันแบบนี้ แกมองจากบ้านของแกก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นความจริงตามที่ชาวบ้านเขาร่ำลือเล่าสู่กันฟังว่าแกทำเกินไป ควายมันก็ไถนาลากข้าวทำนาทำงานทุกอย่างในท้องนา พอมันจะกินน้ำพักน้ำแรงของมันบ้างตาขาวก็กลับหวงไม่ให้มันได้ลิ้มรสชาติบ้างเลย เขาว่าแกเป็นคนเค็มยิ่งกว่าเกลือซะอีกควายจะกินบ้างหมดเปลืองไปมากมายอะไรเท่าไหร่กันเออน่าจะให้มันได้กินกันบ้าง ควายของแกเป็นตัวผู้พวกมันโดนครอบปาก ด้วยความที่หิวมันอยากกินน้ำลายมันไหลพรากพรากด้วยความอยากกินน้ำลายนั้นไหลออกมามากๆก็แตกเป็นฟองพอดอยู่ที่ปากของพวกมันนั่นแหละ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมแต่ตาถ้วยแกเชื่อเพราะว่าแกได้รู้ได้เห็นด้วยตาตัวเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งตาขาวเกิดเจ็บป่วยเป็นแผลที่ปาก ปากแกเปื่อยยุ่ยยุ่ยทั้งริมฝีปากเขาว่าในปากกระพุ้งแก้มก็เปื่อยยุ่ยไปหมด ทำให้แกกินเผ็ดกินร้อนไม่ได้มันเจ็บมันแสบส่งเสียงร้องคร่ำครวญ ทั้งข้าวปลาทั้งยาอีกด้วยกินลำบากมากอืม แล้วที่มันช่างเหมือนควายสองตัวของแกที่โดนตะกร้าครอบปากก็คือน้ำลายของแกไหลเปียกชุ่มไหลย้อยออกมาฟูมปากเหมือนกัน ตาถ้วยเล่าว่าตาขาวก่อนตายนี่ทุกข์ทรมานมาก ในตอนนั้นแกเป็นเด็กมอมแมมไม่มีใครเขาอยากให้ขึ้นบ้านแต่ว่าพวกเขามัวยุ่งกันอยู่เวลานั้น กับการที่ตาขาวกำลังจะตายหาหมอหาหยูกยากันวุ่นวาย ตาถ้วยแกก็เลยแอบไปบนบ้านแล้วก็แอบอยู่ที่ข้างเสา มองไปก็เห็นเนื้อตัวตาขาวเสร็จแล้วก็ตกใจ ตาขาวผอมมากเหมือนหน้าท้องที่เคยป่องๆมันยุบวาบลงไปติดไขสันหลังติดที่นอน แขนขาก็เหมือนเหลือแต่กระดูกเท่านั้นไม่มีเนื้อหัวเข่าสองข้างปูดโปน ตรงไหนที่มีข้อตรงนั้นก็ดูปูดโปนเป็นปุ่มปม ลูกเมียแกและเพื่อนบ้านหลายคนก็เร่งมือพยาบาลกันหน้าดำคร่ำเครียด แกได้ยินพวกผู้ใหญ่เขากระซิบกระซาบกันว่าคงจะไม่พ้นคืนนี้สงสัยจะไปสักคืนนี้แน่ ตาถ้วยนิ่งดู ก็ยิ่งเห็นว่ารูปร่างหน้าตาของตาขาวนั้นดูแปลกพิลึก สองตาแกมันปูดโปนขยายใหญ่ดูไปเหมือนกับช่างลูกกระตาของควายไม่มีผิดกันเลย โดยเฉพาะตอนที่มันหิวอยากกินแล้วไม่ได้กิน เท่านั้นไม่พอปากของตาขาวก็ดูผิดรูปไปด้วยเหมือนว่าปากของแกจะยื่นยาวออกมาเหมือนอย่างกับปากควาย แม้แต่ฟันที่ยังเหลืออยู่อีกหลายซี่โดยเฉพาะฟันหน้ามันก็ยังยื่นตามออกมา ฟันของตาขาวออกจะซี่โตๆอยู่แล้วด้วยดูไปก็เหมือนแกจะเป็นวัวเป็นควายไปเลย แกดิ้นทุรนทุรายเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอย่างโน้นเดี๋ยวอย่างนี้ แล้วก็ยังร้องว่าหิวหิวหิวอยู่เกือบตลอดเวลา พอร้องว่าหิวลูกเมียก็หาข้าวปลาให้กินแกก็บอกแกไม่กินแกจะไปไปที่ยุ้งข้าวของแก เขาไม่พาแกไปแกก็ด่าเกรี้ยวกราดจนทนกันไม่ไหวต้องพาไปพยุงกันไป พอถึงหน้ายุ้งข้าวรู้สึกว่าแกจะมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาอย่างประหลาด แกยื่นจมูกยืดยาวออกไปสูดดมกลิ่นกลิ่นข้าวเปลือกในยุ้งกลิ่นยุ้งข้าว สีหน้าสีตาของแกดูจะชื่นอกชื่นใจเอามากๆเสร็จแล้วแกก็ยังชี้เขาพาขึ้นไปบนยุ้งด้วย ยุ้งนั้นปลูกสร้างเตี้ยๆมีบันไดสั้นๆพาดอยู่ เขาก็ช่วยกันพยุงตัวแกขึ้นไป ในยุ้งนั้นมีข้าวเปลือกอยู่ค่อนยุ้ง แกเข้าไปในยุ้งแล้วแกนั่งเพลลงบนกองข้าวเปลือกเขาก็ปล่อยมือให้แกนั่งอยู่แล้วก็พากันถอยออกมายืนอยู่ปากประตูยุ้ง แกเอามือสองข้างกอบข้าวเปลือกขึ้นมาสูดดม ปล่อยให้เมล็ดข้าวไหลจากมือแล้วก็กอบขึ้นมาใหม่สูดดมอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่มีใครคาดคิดว่าแกจะ ทำสูดดมเมล็ดข้าวเปลือกสีเหลืองๆซึ่งอยู่ดีๆแกนึกยังไงไม่รู้ยัดข้าวเปลือกนั้นใส่ปากเข้าไปยัดเข้าไปอีก เมล็ดข้าวเข้าไปอัดอยู่เต็มปากจนสองแก้มนี่โป่งพอง จู่ๆแกก็สำลักตาเหลือกตาค้างลงไปนอนดิ้นอยู่กองข้าวเปลือกกระจัดกระจายไปหมด เมล็ดข้าวเปลือกสากๆนั้นติดคอจนแกหายใจไม่ออกมันเข้าไปอัดแน่นอยู่ แกนอนสิ้นลมตาเหลือกตาค้างสองตาลืมโพลงและจ้องมองเพดานยุ้งข้าวของแก ตาขาวตายไปหลายปีแล้วลูกสาวคนเดียวของแกก็เลยเข้าพิธีวิวาห์ได้เป็นเจ้าสาวเมื่ออายุปาเข้าไปเกือบจะสี่สิบแล้ว เจ้าบ่าวคนนั้นไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะเขามาสู่ขอเพราะว่าพ่อแม่เขาอยากได้ลูกสะใภ้มีฐานะดี แต่งงานกันแล้วฝ่ายชายก็มาอยู่ที่บ้านผู้หญิง ที่บ้านเดิมนั้นอยู่กันสองคนแม่ลูกก็ล้วนแต่ผู้หญิงก็ได้ลูกเขยเข้ามาอยู่ด้วยก็มีผู้ชาย ก่อนนั้นบ้านไม่มีผู้ชายก็กลัวจะโดนปล้นตอนนี้มีผู้ชายแล้วก็อุ่นใจกันมาก แต่เขาสองคนก็อยู่กินกันได้ไม่กี่ปีชีวิตคู่ก็พังมันจบลงอย่างอึกทึกครึกโครม ที่มันเป็นข่าวดังล่ำลือกันไปหลายคุ้งน้ำก็เพราะว่าลูกสาวตาขาวหมดเนื้อหมดตัว ไม่ว่าเงินทองหรือทองหยองมีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นโดนผัวผลาญวอดไปในวงพนัน เขาไม่ใช่คนดีไม่ดีมาแต่ดั้งแต่เดิมแล้วเพียงแต่ว่าสองแม่ลูกนี่ไม่ได้สืบให้รู้ความจริงเท่านั้นเอง เขาเป็นนักเลงการพนันตัวยงมาก่อน ลูกสาวตาขาวแม้ว่าจะเค็มจนเกลือเรียกพี่เหมือนพ่อ แต่ก็ไม่เคยรักชอบใครมาก่อนพอมาเจอหนุ่มปากหวานช่างออดอ้อนเอาใจ อย่างเซียนพนันหน้าคมตาเข้มคนนั้นก็ลุ่มหลง ลืมหูลืมตาไม่ขึ้น ขนาดแม่เองก็ยังห้ามไม่ได้ ตาขาวประหยัดอดออมมาทั้งชีวิตเงินทองต่างๆก่อนตายแกยกให้ลูกสาวหมดเพราะเชื่อว่าจะรักษามันเอาไว้ได้ แต่แล้วก็มาเป็นซะอย่างเนี้ยหมดเกลี้ยงไม่เหลือหรอ เออ หวงแหนแม้แต่เป็ดไก่วัวควายไม่ยอมให้มันกินอะไรอ่าแล้วเป็นไงล่ะผลสุดท้ายมันก็จบลงแบบนี้แหละครับ